ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆ พอดีกำลังจะไปออกกำลังกาย ช่วงนี้ยังฟิตเนสทุกวันเลยนะคะ ก็ 4 วันต่ออาทิตย์นะ มีคนถามเยอะมากเลยว่าฟิตเนสที่ไหนไม่ขอบอกได้ปะกลัวตามไปนะคะ ก็ช่วงนี้ฟิตเนสบ่อย ก็เลยไม่ได้มาแบบอัดคลิปทักทายฮัลโหลฮัลโหลกันนะคะ ก็แต่วันนี้มาแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะวันนี้เรามีโปรโมชั่นคืนกำไรให้กับลูกค้าต้อนรับสิ้นปีของเรา บอกเลยว่าสิ้นปีนี้ยังมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก ซึ่งวันนี้ยังจะมายิงเซอร์ไพรส์แรกก่อนนะคะ เซอร์ไพรส์แรกนั้นก็คือการซื้อคู่หรือซื้อเป็นเซตนะคะยังลดราคาพิเศษให้อีกนะสำหรับคนที่อุดหนุนเพียวเวอร์อยู่แล้ว หรือกินคลีนเวอร์อยู่แล้วนะคะ หรือกำลังจะตัดสินใจซื้อฟูเวอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้ยังมาบอกโปรโมชั่นก่อนเลยว่าตอนนี้มีอะไรบ้างอ่ะอันแรกเลยนะคะก็คือเพียวเวอร์นะ ใครที่ทานเพียวเวอร์อยู่ตัวเดียวนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเน้นลดน้ำหนักโดยตรง ลดน้ำหนักลดสัดส่วนนะคะ แล้วก็เน้นการเผาผลาญไขมันออกนะคะ ไม่ใช่การกดประสาทอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ปลอดภัยแน่นอนไม่มีอาการข้างเคียงทานแล้วปลอดภัยทานแล้วปลอดภัย ฟังนะทานแล้วปลอดภัย ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ และหยุดทานก็ไม่โยโย่ไม่มีใครโยโย่เลย ให้ไปดูรีวิวในอัลบั้มได้นะคะ มีแต่คนหยุดกินแล้วก็น้ำหนักคงที่รู้สึกโอเคอะไรประมาณเนี้ย ก็ตอนนี้นะคะ ใครที่กินเพียวเวอร์อยู่นะคะ ก็ 2 กล่องนะคะ จากที่ลดอยู่แล้ว 1,800นะ เหลือ 1,700 บาทส่งฟรี EMS นะคะ ส่วนคนที่ลังเลว่าจะกินดีไหมนะกินดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็บอกเลยว่ากินเถอะนะคะ แล้วก็เรามาคุยกันอีกทีนึงเนาะว่ากินยังไงนะคะสำหรับคนที่ดื้อยามากผ่านยามาเยอะอะไรเงี้ยเราค่อยคุยกันหลังไมค์นะอ่ะอันนี้ก็คือโปรแรกนะคะ โปรต่อมานะคะก็คือ Clean Ver นะคะดีท็อกของแยมนะคะ clean หมดไส้หมดพุงกินเยอะแค่ไหนก็เอาออกหมด บอกเลยว่าแยมกินแทบทุกวันเลยนะคือมันแบบมันเป็นสิ่งที่แยมแบบติดมากคือไม่กินไม่ได้นะคะเพราะชอบมากสำหรับคนที่ถ่ายยากแบบโอ้โหชีวิต อาทิตย์หนึ่งถ่ายทีนึงหรือไม่ก็แบบ เดือนหนึ่งถ่าย2ครั้งป่ะเน่าไหมข้างใน คือการที่เราคลีนออกนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่การลดพุงหรือว่าคลีนลำไส้ดีท็อกอย่างเดียว มันช่วยเรื่องผิวด้วยนะคะ มันทำให้เราเนี่ยไม่เป็นพวกสิวหรือปัญหาแบบผิวไม่สดใสอะไรเงี้ยนะคะ มันจะแก้เรื่องหมักหมมตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการดีท็อกเนี่ยดีส่งผลดีหลายอย่างนะคะ บอกเลย และถ้ากินคู่กับลดน้ำหนักนะคะ ก็จะทำให้เห็นผลดีขึ้น เพราะตัวเนี้ยมันไป clean สิ่งที่ตกค้างตามลำไส้ของเราออกทำให้เราดูดซึมยาได้ดีขึ้นด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครมีปัญหาพุงโล พุงยื่น ขี้ยากนะคะ ก็ควรจะเอาดีท็อกไปกินนะคะ พุงจะได้แบนๆอ่ะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ปกติเนี่ยซื้อ2กระปุกอะมัน 1,300 คือราคาลดแล้วนะ ตอนนี้ลดอีกนะคะ เหลือ 1,200 บาทส่งฟรี EMS เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะฟูเวอร์ตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องอะไรเยี่ยมขอบอกเน้นๆเลยว่าใครเป็นปัญหาตกขาวน้องสาวมีกลิ่นนะคะ หายแล้วก็จะทำให้เราไม่รำคาญอะคือแบบบางทีอะเราเป็นตกขาวใช่ป่ะแล้วมันก็แบบรู้สึกเหนอะหนะรู้สึกแบบอับชื้นแล้วมีกลิ่นอะไรเงี้ยกินตัวนี้เข้าไปนะคะ ประมาณ 7 วันขึ้นไปเห็นผลแน่นอนว่าตกขาวหายไม่มี แล้วก็น้องสาวแห้งสะอาดมากขึ้นนะคะ เรื่องจิ๋ม เรื่องอะไรที่เป็นแบบว่ารูฟิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เห็นเขา confirm มาว่าฟิตนะ อันนี้คือไปลองกันเอง เพราะว่าแยมไม่มีผัวนะแยมก็ไม่รู้ว่าฟิตไหม แต่ตัวแยมอะแยมกินเพื่ออะไร เพื่อหน้าอกด้วยนะคะ ก็คือหน้าอกเนี่ยหน้าอกหน้าใจเรานะคะ จากที่แบบว่าทำมานะ มันแบบว่าเป็นบล็อกใช่ไหม ถ้ากินตัวนี้เข้าไปนะคะ มันก็จะทำให้ดูนิ่มขึ้นนะ เป็นแบบเป็นนมแบบเป็นเนื้อมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ไม่มีนมหรือเป็นคนแบบว่าหน้าอกแบนหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไปดึงเนื้อขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรนะ คือไม่มีส่วนผสมของอะไรอันตรายนะคะ ก็บอกก่อนนะว่ามันเป็นสมุนไพรนะคะ มันจะเป็นพวกแบบสมุนไพรจีนนะพวกตังกุยปักกี้เสกตีแล้วก็แบบว่าพวกโสมเห็ดหลินจืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็บำรุงผิวด้วย กินตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวฟูเนียนด้วยก็คือการแต่งหน้าหรือการลงรองพื้นหรืออะไรของเราเนี่ยจะดูติดทนนาน แล้วก็ผิวเนียนละเอียดมากขึ้น อันนี้คือเสริมความสาวนะคะ สาวประเภท 2 ก็กินได้นะคะ เพราะว่าสาวประเภท2เนี่ยจะมีฮอร์โมนเพศชายเยอะใช่ไหมเรากินตัวนี้เข้าไปก็เหมือนไปเสริมฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ก็กินได้นะคะกินได้ แล้วก็ที่สำคัญที่ยำแนะนำและนำเสนอมากๆเลยสำหรับฟูเวอร์คืออยากให้ทุกคนได้ลอง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนี้ยำจัดโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะคะ ราคาเต็มเนี่ย1,350ยำลดเหลือ 950 ยังไม่พอ ตอนนี้ใครซื้อฟูเวอร์1กระปุก 950 บาท แถมฟรีอีก1กระปุกโคตรคุ้มอ่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะยำอยากให้ทุกคนนะกินต่อเนื่องนะคะ ก็คือ 2 กระปุกเนี่ยจะสามารถทานได้ 1 เดือนเต็มนะคะ ก็จะเห็นผลได้ดี วิธีทานก็คือก่อนนอน 2 เม็ดนะคะ อันนี้คุ้มมากนะคะ ซื้อฟูเวอร์ตอนนี้นะ950 บาท 1 แถม 1 โคตรคุ้มเลยนะคะ โปรโมชั่นถึงสิ้นปีนี้นะคะ โอเค ต่อมาโปรสุดท้ายแล้วนะคะ โปรสุดท้ายนะคะก็คือเพียวเวอร์กับคีนเวอร์นะคะ บางคนชอบกินคู่ เพราะว่าแยมแนะนำเสมอว่าถ้าดื้อยามาหรือว่าอยากเห็นผลไวๆเนี่ยให้กินคู่กันเลย เพราะตัวนี้จะไปเผาผลาญไขมันใช่ไหมช่วยลดน้ำหนักลดสัดส่วน ตัวนี้จะไปแบบดึงสารตกค้างอะไรอย่างเงี้ยตามลำไส้ของเราให้เราขับถ่ายง่าย คนที่อ้วนเนี่ยก็คือคนที่ถ่ายยากนะคะ คนที่แบบว่าไม่เอาของเสียออกเลยมันหมักหมมตามร่างกาย มันก็ไป ทิ้งตามสัดส่วนตามอะไรมันก็เลยทำให้มีไขมันส่วนเกิน แต่ถ้าเราคลีนออกมันก็จะดี แล้วก็ดูดซึมยาตัวนี้ได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะ 1,550 บาทใช่ไหม แถมฟรีทิ้นเป็ด ทิ้นเป็ดคือทิ้นที่ทาปากมี 3 สีนะคะ ก็คือชมพูม่วงแดงสามารถเลือกสีได้นะ ส่วนอีกโปรนึง อันนี้คือโปรเด็ดมาก คือตั้งแต่ยิงโปรไป อันนี้ขายดีมาก คืออะไรรู้ป่ะ2เซตคู่หู 2 คู่ ก็คือคู่หู double นั่นเองนะคะ ก็จะได้เพียวเวอร์2กล่อง แล้วก็คลีนเวอร์2กระปุกนะคะ จากราคาเต็มราคาปกติที่ยำขายคือ 3,100 ใช่ไหม ตอนนี้ลดพิเศษนะคะ ใครซื้อคู่หู double ก็คือเพียวเวอร์2คลีนเวอร์2นะคะ จากราคา 3,100 บาทยำลดพิเศษเหลือ 2,750 บาท คุ้มมากนะคะ ก็คือถ้าสมมติซื้อคู่เนี่ยมันจะทานได้เดือนหนึ่งพอดีใช่ปะ ก็เลยจัดโปรนี้ให้นะคะ เพราะว่ามีคนสั่งบ่อยนะสำหรับใครที่อยากจะกิน 1 เดือนเต็มนะคะ โดยราคาพิเศษที่แบบว่านานๆทีจัดให้นะคะ ก็ 2,750 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมาก โอเคนะ วันนี้มาบอกโปรเท่านี้นะคะสำหรับคนที่สนใจนะ อุดหนุนกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนจะได้มีหุ่นที่ดี ผิวที่สวย นมใหญ่ รูฟิตด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ แม่ค้ากินเองนะคะ ทุกตัวนะคะ confirm ว่าเห็นผลทุกตัวแน่นอนนะคะอ่ะถ้าเกิดใครซื้อ 3 ตัวนี้มีคนสงสัยว่าแล้วมันถ้าซื้อ 3 ตัวลดไหมนะคะ ก็ถ้า 3 ตัวนี้นะคะยังเคยยิงโปรไปแล้วบอกไปแล้วเนาะว่าซื้อ 3 ตัวนะคะ ครบเลยลดเหลือ 2,150 บาทนะคะนี่ก็คือโปรอีกโปรนึงคือสิ้นปีนี้โปรแน่นมากพูดเลยนะคะควรซื้อมากนะคะ เพราะว่าเราจะได้สวยกันทันปีใหม่ด้วยนะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ พูดจะ 7 นาทีแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครสนใจสินค้าก็ไลน์มานะคะ ที่ไลน์แยมนี่2นะคะ เดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อน บ๊ายบาย